สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับหลังจากที่ช่วงล็อกดาวน์นะครับพื้นที่เราเป็นพื้นที่สีแดงนะช่วงโค โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับระบาดหนัก นะตอนนี้ก็ล็อกดาวน์เราอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะวันนี้เราได้กุ้งมาย่างกิน นะครับเป็นกุ้งแม่น้ำจากบ่อธรรมชาตินะครับซึ่งตัวใหญ่ นะประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวโลนะเรามาย่างกินเดี๋ยวเราไปดูว่ากุ้งจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับนะเราทำน้ำจิ้มกินกันด้วย นี่นะครับกุ้ง กุ้งก้ามกรามนะครับจากบ่อธรรมชาติ นะ เดี๋ยวเราจะมาย่างนะตอนนี้เราก็ติดเตาแล้วนะครับ นี่คนติดเตาคือใคร นะพัดหน่อยดิพัดพัดเตาหน่อย อ่า นะตอนนี้เตาก็ยะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่กุ้งตัวใหญ่
ฝนตก
ๆนี่นะครับเราก็ จะย่างกุ้งนะฮะเราไม่ใช่พม่านะย่างกุ้งอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ที่ประเทศพม่านะครับย่างกุ้งเพื่อกิน นะช่วงว่างนะครับช่วงล็อกดาวน์ไม่มีอะไรทำนะ work from home นะครับ นะฮะ นี่ ตัวใหญ่นะครับกุ้งตัวใหญ่เดี๋ยวผมหยิบให้ดู โหตัวใหญ่มากนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ตัวโลได้ นะ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ โหใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปย่างนะฮะ
ใหญ่
นี่ อ่า นะย่างกุ้ง
ต้องให้หนูถ่ายแล้วเนี่ย
นี่นะครับ นี่นะครับย่างกุ้งนะกุ้งสดๆนะนี่ครับทางนี้ครับ วันนี้จากกัวเป็นตากล้องนะครับ นี่ ตัวใหญ่ นะครับตัวเป็นไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะเป็นบ่อธรรมชาตินะครับต้องขอบคุณนะครับท่าน ผู้ช่วยสุทธิวัดปังนะครับที่ อ่า ไม่ได้ให้กุ้งเรามากินนะครับเราไปซื้อมาไปซื้อผู้ช่วยมานะครับ อร่อย นะเป็นกุ้งธรรมชาตินะครับ ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราย่างก็ทำน้ำจิ้มกินกันนะแซ่บ
เดี๋ยวดูรีพูด
นะช่วงว่างๆนะครับช่วงโควิด นะล็อกดาวน์พอดีนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะโควิดระบาดหนัก นะ นะตอนนี้ก็ใกล้ใกล้สุกแล้วนะครับตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ๆเลย นะยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับให้กับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลด้วยนะครับเป็นช่องที่ยังไม่ดังนะครับคนติดตามยังน้อยอยู่เลยนะยังไม่ถึงพันเลยเด้อโอ้ยควันเข้าตา นะครับฝากด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับเป็นช่องที่ เอ่อแรกๆก็เป็นช่องเกี่ยวกับโค้ชฟุตบอลนะแต่ตอนนี้ช่วงสถานการณ์โควิดนะก็เลยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอล นะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่านะฮะ นะครับ กำลังย่างกุ้งเลยตัวใหญ่ๆนี่ จากกัวเป็นตากล้องนะครับวันนี้ <laughs> นะขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยสุทธิวัดปังนะครับที่ นำกุ้งมาขายเรา <laughs> เหมือนรูแปลกๆนะนำกุ้งมาขายเรา ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะให้มากดติดตามกันเยอะๆนะครับ นะตอนนี้เป็นช่องที่ยังไม่ดังนะครับ อันนี้ดูกุ้ง เออโอ้ยตากล้องนี่ซูมเก่งเว้ย เออตากล้องเก่งจัง ตากล้องชื่ออะไร
ร้านพ่อ พ่อถ่ายร้านให้หนูถ่ายร้านพ่อ ส่วนเทได้
อ่าย่างเสร็จแล้วนะครับอันนี้กุ้ง นะ เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้มดู นะครับ ลองชิมกับน้ำจิ้มดูว่าจะอร่อยขนาดไหนจะแซ่บขนาดไหนนะ เดี๋ยวเรามาลองกับน้ำจิ้มนะครับนี่ นะว่าจะอร่อยขนาดไหน นะโอ้โหนี่ เนื้อล้วนๆนะหัวดูหัวนี่ โอ้ บอกได้คำเดียวว่า น้ำลายไหล นะครับ เดี๋ยวลอง น้ำจิ้ม ทำเองนะครับ แซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย นี่ครับเนื้อกุ้ง นะเนื้อกุ้ง อ่ะเดี๋ยวลอง โอ้ย อืม บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากครับอร่อยมาก นะครับเนื้อกุ้ง นะเป็นกุ้งจากบ่อธรรมชาตินะครับ มันเนื้อจะเหนียวนะเหนียวกว่าบ่อเลี้ยงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อ confirm นะครับเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่ง นะฮะ โอ้ยโอ้โหนี่มันล้วนๆเลย อร่อยอร่อยนะครับ นะฝากรับชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอล นะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปเตะฟุตบอลนะฮะก็มานะถ่ายในชีวิตประจำวันนะวันนี้มาทำมาย่างกุ้งกิน นะอีกตัวหนึ่งนี่
ไม่ทำมา
อื้อหือ
สองเพจล่อไปห้าตัวอิ่ม
อร่อย แซ่บมากครับน้ำจิ้มรสเด็ด นะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ กับช่องโค้ชชิตชีวิตติดฟุตบอลนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร เราจะถ่ายอะไรอีกฝากรับชมและติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ